พระมหาวิชัยปลดผ้าเหลืองเที่ยวกลางคืนอ้างภาพตัดต่อเมื่อ 20 ปีก่อน จากกรณีที่พระมหาวิชัยธรรมวิชโย พระลูกวัดอาวุธวิกสิตาราม ซอยจรัญสนิทวงศ์ 72 เขตบางพลัดกรุงเทพที่ทำการวิ่งฝ่าวงล้อมสื่อมวลชน หลังเห็นหมอปลามือปราบสัมภเวสีพร้อมกับนักข่าวจำนวนมากมาสอบถามข้อเท็จจริง หลังมีข้อมูลว่าพระมหาวิชัยตกดึกจะเปลี่ยนใส่ชุดฆราวาสออกไปเที่ยวตามสถานบันเทิงกินเหล้าเขาสีกา โดยพระมหาวิชัยได้อ้างว่าภาพถ่ายดังกล่าวเป็นภาพตนเองเมื่อ 20 ปีก่อน และเป็นภาพที่ถูกตัดต่อขึ้นจากพระที่ไม่หวังดี เพราะผิดใจกัน เนื่องจากพระมหาวิชัยไปทราบว่าให้ข้อมูลกับหมอปลาไปขโมยเงินวัด หลังจากถูกต้อนคำถามจนพระมหาวิชัยสับสนให้ข้อมูลกลับไปกลับมา สุดท้ายพระมหาวิชัยได้บอกว่าจะยอมสึกเพื่อตัดปัญหา แต่สุดท้ายแกก็เดินไปเดินมาจะออกนอกวัดจนหมอปลามือปราบสัมภเวสีถามว่าท่านจะออกไปไหน พระมหาวิชัยบอกว่าก็จะสึกแหละ แต่ไม่มีชุดให้หมอปลาไปหาชุดฆราวาสมาให้เปลี่ยนก่อน เดี๋ยวจะสึกตรงใต้ต้นไม้นี่แหละ ไม่อยากรบกวนท่านเจ้าอาวาส จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและนายปราโมทนิ่มพร้าวไวยาวัจกรวัดและทนายความของวัดทราบข่าวจึงได้เดินทางมาในพื้นที่เพื่อเจรจาและขอเวลาไม่เกิน 5 วัน ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยอ้างว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียน และอาจเป็นภาพตัดต่อตามที่พระมหาวิชัยกล่าวอ้าง โดยทนายความไพศาลเลืองฤทธิ์อธิบายเพิ่มเติมว่าหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกับไวยาวัจกรวัดทราบว่าจะขอเวลาในการสอบสวนหาข้อเท็จจริง 5-7 วัน